พี่ติ๊กอัปเดตอัปใจเลย
โอเค มีอะไร
อ๋อ
หมายถึงว่า
เอ่ออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค โอเค
อ่าเอาเลยนะคะพี่ติ๊ก
เอ่อ
อ่า
อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงาน โอเค ก็ เอ่อ ตอนนี้ทุกๆคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่า เอ่อ เอ่อ Navigator
อา
Comeback นะครับ
เออ
แล้วก็ แล้วก็ถึงณวันนี้เนี่ยเราออกอากาศไปทั้งหมด สอง อี พี แล้วนะครับ จากทั้งหมด สิบสอง อี พี ครับ ทางสถานีไทย พี บี เอส ครับผม ก็เปิดประเดิม อี พี แรกก็จะมีศิลปินน้องๆ Proxy มาร่วม มาร่วมจอยกับ Navigator ครับ
คอนเทนต์คอนเทนต์แบบอันนี้จะเป็นปรับไหมคะจะปรับให้มันแบบว่ามีน้องๆเข้ามาแล้วมันจะมีอะไรความพิเศษไหมคะพี่
ก็ผมคิดว่า เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผมเนี่ยอยากจะมี เอ่อ น้องๆ Proxy ใน ในทุกๆตอนเลยด้วยซ้ำนะครับ เอ่อ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีงานค่อนข้างจะ จะแน่นเหมือนกัน
อ่าแนนแนนฮอตอยู่
อ่า ใช่ครับ ก็เลยแบบ ก็พอจะได้มาเป็นบางครั้งบางช่วงนะครับ ก็ผมเนี่ยอยากจะให้น้องๆ Proxy เนี่ยเขาได้เหมือนกับไปสัมผัสกับธรรมชาติต่างๆ แล้วก็ผมอยากให้เขาเป็นเหมือนกับได้สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นตัวแทนของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่แบบ เอ่อ อยากจะให้ทุกๆคนหันมาสนใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติ แล้วก็ให้เห็นว่าทำไมเราถึงต้องดูแลธรรมชาติ ดูแลผืนป่า ดูแลทะเล อะไรแบบนี้ครับ ครับ
จะมีตำนานแบบว่าเข้าหายไปเป็นเดือนๆไหมคะ
หมายถึงผมเหรอฮะ
ใช่อาจารย์โท
ใช่กลัว
เข้าหายเป็น
มี่
กลัว
เดือนๆ
กลัวพี่ติ๊กหายไปอีกรอบตอนนั้นนะ
อ่าแบบ
อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ได้หายไปครับ ถ้ามีงานก็จะกลับมาทำงานครับ
อ่า
เออ การเข้าป่ากับลูก ๆ แตกต่างจากการเข้าป่ากับคนอื่น ๆ ยังไงบ้าง?
ก็ เอ่อ Navigator เราไม่เคยมีแขกรับเชิญเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นในการ เอ่อ ดูแลการเตรียมตัวการจัดการก็ต้อง ต้อง เอ่อ มากกว่าเดิมพอสมควรนะครับ แต่ก็ ก็โชคดีครับ เพราะว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะง่ายๆนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็เขาก็พร้อมที่จะเปิดใจในการเรียนรู้ แล้วก็อยากจะแบบ เอ่อ เขาอยากจะเห็นในสิ่งที่แบบเหมือนกับพี่ติ๊กพาไปไหนเขาก็สนใจทั้งหมดเลยนะครับเราก็ดีใจที่เขาสนใจ
เหนื่อยเออ
เวลาไปเยอะๆนี่มันยากหรือว่ายากกว่าเดิมไหม
เออจับงูใส่กระด้งไหมคะเพราะว่าลูกๆเราแต่ละคนก็คือแบบเออ
อ๋อไม่เลยครับ เขาน่ารักเรียบร้อยครับ
น้องก็ติดตามได้
ก็ติดตามได้นะครับ เอ่อ ใน Navigator นะครับ เอ่อ ในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบโมงนะครับ ที่สถานีไทย พี บี เอส ครับ แต่ว่าถ้าอยากจะดูย้อนหลังก็มีให้ดูนะครับ เอ่อ ไทย พี บี เอส ทั้ง YouTube ทั้งใน Facebook
การเข้าป่า
ครับผม
เข้าป่าแล้วยังจะมีรับงานแสดงละคร หรือเบื้องหลังอย่างงี้อีกไหมคะพี่ติ๊กขา
ก็ ก็รับนะครับ ทีนี้แล้วแต่โอกาสครับว่า เอ่อ ถ้ามีโอกาสอะไรดีๆ เราก็ เราก็ เอ่อ ยินดีมากๆเลยครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการ หรือว่าซุ่มซ้อม หรือว่าซุ่มทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้?
ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีซุ่มอะไรนะครับ ก็ยังคง เอ่อ ดูแลในเรื่องของ Proxy นะครับ แล้วก็อย่าง Navigator ตอนนี้ก็เราเพิ่งส่งชิ้นงานต่างๆนะครับ ได้ ได้ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ ก็อาจจะรอดูว่าเราจะมีอะไรงานต่างๆ หรืออะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้น
อย่างอย่างอันนี้เป็นการออกงานในรอบนานแค่ไหนพี่ติ๊กหายไปจากงานอีเวนต์คือสักสัก
ห้าปี
หกเดือนไหม
ก็ ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณนั้นได้ไหมครับ
ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมอ่ะวันนี้ออกมาตื่นเต้นไหมล่ะเจอผู้คน
คือ คือถึงแม้ว่าเราจะแบบนานๆออกที หรือว่าเราจะออกงาน เอ่อ บ่อยๆ อะไรเงี้ย คือผมเองเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเต้นทุกๆครั้งนะครับ เพราะว่าในแต่ละครั้งที่เราไปเราเจอแบบอะไรที่มันไม่ ไม่ซ้ำกัน ไม่เหมือนกัน เราก็ตื่นเต้น แล้วก็ มีความสุขกับการที่เราได้เห็นแบบ รอยยิ้มของผู้คนต่างๆ
ในป่านี้เงียบสงบ
แต่แต่วันนี้ทรงผม ผมใหม่เลยพี่พอดูจะ
หล่อนะคะ
อันนี้มันก็เป็นสไตล์มาแต่ไหนแต่ไร
เอาก็ก็เปลี่ยนไปไม่ให้มันเบื่อมั้ง
ครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับ ผมว่า เอ่อ ไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยเห็นพี่ติ๊กมีจะงอยไง
มีใจงอยออกมา
อ๋อมีครับ มีครับ มีครับ มี อ่า ช่วงนี้อาจจะผมยาวครับ
ค่ะ
ไม่ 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 ไม่ได้มีเวลาตัดผมเท่าไหร่ครับ
อ๋อมันทำให้ดูหนุ่มอยู่พี่ดูหล่อแหละพี่ดูหนุ่มขึ้น
ต้องพยายามสะกดจิตตัวเองครับ ว่าเฮ้ยติ๊ก เจ้าจงสิบแปดตลอดเวลานะ
แล้วมันมันใช้ได้จริงใช่ไหมพี่ติ๊ก
แต่หลายคนจะชมว่าแบบมันเหมือนสตาฟไปนะคะ
ครับ
มันใช้ได้จริงใช่ไหมการการสะกดจิต
สะกดจิต
จิตตัวเอง
เราเนี่ย
ก็ต้องใช่ผมว่ามันสร้างกำลังใจ
สิบแปดตลอด
เออ
และทำให้เราไม่ท้อแท้
อ่า
เราก็จะแบบ อืม
นี่สะกดทุกวันเลย
พยายามที่จะแบบ ทำทุกๆอย่างที่จะแบบ
เออ
ดูแลตัวเองให้มันได้อย่างเงี้ยครับ
เออ
พอสิบเก้าปุ๊บเราทำไงต่อ
แล้วถึงหล่อออร์แกนิกขนาดนี้แบบนี้เลย
หล่อออร์แกนิกแบบ
ก็ผมผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ เราต้องแบบไม่รู้สึกว่าแบบ โอ้เราไม่ไหวแล้ว เราอายุเยอะแล้ว แล้วเราก็ปล่อยตัว ผมว่าอย่าต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ค่ะ ไม่อย่างบางคนเขาต้องกินแบบพวกอาหารสุขภาพ superfood อะไรอย่างเงี้ยเราต้องเราต้องถึงขั้น ขั้นนู้นด้วยไหมคะ
ผมค่อนข้างจะกินทุกอย่าง กินทุกอย่างครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้กินจุกจิก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าจะกินเป็นมื้อๆครับ
พี่ติ๊กยังเขินเลยครับว่าแบบคนเราคือว่าหล่ออมตะการเวลาทำอะไรพี่ติ๊กไม่ได้เลย
หล่อแวมไพร์
แวมไพร์มาก
อันนี้ต้องก่อน ก่อน ก่อนจะเขินต้องขอบคุณก่อน <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ก็ต้องบอกว่าเขินมากๆเลยที่ ที่ได้ยินคำนี้มา แล้วก็ ก็ยังคงอยากได้ยินตลอดไป ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
เออ
แล้วพี่ติ๊กคิดว่าเราหล่อแบบจริงๆ
เอ่อ ไม่แล้วครับผม เอ่อ คงไม่ ไม่ ไม่ชมตัวเองนะครับ แล้วก็ต้อง เรารู้สึกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอก นะครับ ไม่ว่าจะ หล่อหรือไม่หล่อ แต่ผมว่าการกระทำมากกว่าที่ผมคิดว่าเราอยากจะ เอ่อ สื่อสารออกไป
หลายๆคนยกหนุ่มๆมาค่ะยกให้พี่ติ๊กเป็นไอดอลถ้าอยากจะเท่อยากจะดูดีแบบพี่ติ๊กทำยังไงครับพอบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหม
เอ่อ
เคล็ดลับความแบบ
ผมว่าต้องออกเดินทางแล้วก็เข้าหาธรรมชาติเยอะๆครับ
อ่า แล้วก็เปิดเปิดเปิดรายการด้วย
แล้วก็เปิดรายการ Navigator
อ่ะ
แน่นอนฮะ
อ่ะพี่ติ๊กครับหลายคนหลายคนก็คิดถึงว่าว่างานแสดงพี่ติ๊กอะไรอย่างเงี้ยจะมีโอกาสไหมพี่
แล้วก็แบบแล้วมันน้อยจังไงพี่ติ๊กเยอะ
อ่า ผมผมคิดว่าผมคิดว่าก็น่าจะมีโอกาสนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าเทรนด์ต่างๆในตอนนี้เนี่ยเอ่อเทรนด์อะไรมันมาอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่า ผมเชื่อว่าในในฐานะที่ผมเป็นนักแสดงเนี่ยนักแสดงทุกๆคนนะครับเราก็รออะไรบางอย่างที่ที่มันจะมาถึงเราครับ
อ่ะอย่างอย่างแพลตฟอร์มระดับโลกแบบ Netflix อะไรอย่างนี้มีติดต่อไหมคะแบบซีรีส์ที่เขาเล่นแบบที่กำลังบูมบูมอะไรเงี้ยค่ะที่แบบแพลตฟอร์มแบบ
อ่า
Netflix อะไรเงี้ยพี่ติ๊กแบบ
หมายถึงว่าแพลตเอ่อแพลตฟอร์มที่เป็น
ใช่แพลตฟอร์ม
ใหญ่
แอปพลิเคชันต่างๆ
ใหญ่ๆใช่เขามีติดต่อพี่ติ๊กไหมแบบว่าจะได้ดังทั่วโลกอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคก็ก็มีมาบ้างนะครับ
เฮ้ย
แล้วพี่ติ๊กไม่เล่นเหรอ
อ๋อ เออเอาอาจจะแค่ติดต่อมาแล้วหายไป <laughs> เอากลับมาก่อนนะครับ
เออ
กลับมาก่อน
แล้วแล้วใจพี่ติ๊กอยากจะลองแพลตฟอร์มแบบนั้นไหมคะแบบว่า
ก็ผมว่าเราเราค่อนข้างที่จะเปิดนะฮะเป็นเป็นแพลตฟอร์มหรือเป็นอะไรก็ได้ผมว่าในในยุคนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ทุกอย่างมันสามารถเอ่อเข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้ได้หมดทุกๆสื่อ
พี่ มีคนมีคนฝากถามว่า พี่ตั้นพี่ตั้นสบายดีไหม
อ่าถ้าสบายดีครับ
เพราะเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวพี่ตั้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ค่ะ
พี่พี่ติ๊กได้ได้ตามได้ทราบข่าว
อย่างนี้ครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยผมกับกับกับน้องตั้นเนี่ยเราจะ เจอกันเฉพาะงานแล้วก็สำหรับในเรื่องส่วนตัวของน้องตั้นเนี่ยผมจะไม่ได้ยุ่งอะไรเรื่องของเขาเลยครับ
ไม่ได้อย่างนั้นแล้วพี่ติ๊กเป็นห่วงหรือว่ายังไงกับพี่ตั้นยังไงบ้าง
เออไม่เลยครับผมว่าเราสบายๆแล้วก็ก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ทุกๆคนก็ทราบแล้วก็รับรู้แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเราก็เฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยครับผม ตัวใครตัวมันแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
อ่าทุกวันนี้พี่ตั้นก็ยัง
ครับ
happy ปกติดีน่ารัก
ก็ happy ดีครับเขาก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่ง
ค่ะ มีเขามีเรื่องเครียดมาปรึกษาเราไหมบ้างไหม
ครับ ไม่มีเลยครับผมไม่เคยเห็นตั้นเครียดเลยครับครับ เขาค่อนข้างที่จะแบบเป็นเป็นเอ่อคนที่ ใสๆนะครับแล้วก็ผมผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครรู้จักตั้นเนี่ยจะรู้ว่าตั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลยแล้วก็เป็นคนที่เอ่อเขา
ค่ะ
nice ครับ มนุษยสัมพันธ์เขาดีมากๆ
ก็อยู่ห่างยังห่วง
ก็จริงแล้วเราก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็จะแค่เจอกันเฉพาะในในบางอย่างเท่านั้นเองครับ
ค่ะ โอเคไหม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ติ๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วพบกันครับกับการเดิน